สวัสดีครับลุงพรออนไลน์ มื้อนี้อากาศครึมๆหนาวๆไก่ขันดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ลุงพรก็เลยถือโอกาส ถ่ายมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังไปเรื่อยๆครับผม ตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนาะบ่ขันน้ำหมู่ดอกตัว ก็ ถ่ายให้เบิ่งก่อนมันอยู่ใกล้เนาะตัวนี้ เดี๋ยวจักหน่อยลุงพรสิไปถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งทีละตัวทีละตัวเนาะที่กำลังขันอยู่เดี๋ยวนี้นะเนาะ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่งเนาะลุงพรกำลังถ่ายอยู่ เดี๋ยวตัวที่หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวลุงพรสิถ่ายไปเรื่อยๆถ้ายังบ่ได้เซาขันเนาะ ก็สิถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับตัวหนึ่งขันอยู่ในดอนในดอนในป่าแต่ละเหลียวเห็นอยู่ เออตัวนี้ล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้เราไปเบิ่งตัวที่สองกันเนาะเป็นไก่แจ้ไก่เตี้ยเนาะได้มาใหม่นะครับ นี่มาแล้ว นั่นเสียงขันเพิ่นขันดีดีเพิ่นเนี่ยเอามา เป็นไก่เตี้ยไก่แจ้เอามาใหม่เนาะ นี่เดี๋ยวพาเบิ่งคักๆนี่บ่แม่นไก่ต่อเด้อตัวนี้ เป็นไก่เตี้ยไก่แจ้ พอดีเอามาใส่กับตัวเมียที่อยู่นี่มีตัวเดียวเอามาคู่กันพอดีเนาะ เดี๋ยวบัดนี้พาไปเบิ่งตัวที่สามเนาะเพิ่นขันอยู่ในป่าเพิ่น นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปใกล้บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นจะโดดค้อนหนี พยายามเว้าค่อยๆเนาะ แล้วก็บ่ติ่งแฮง เดี๋ยวเพิ่นสิขันสู่ฟังจักหน่อย ขันแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไป ฟังไปเรื่อยๆสิขันให้ฟังดีบ่ ขันดูบ่ บ่ค่อยขันดูปานใด เพิ่นมัวแต่ทำความสะอาดขนเนาะ กำลังทำความสะอาดขนเราอยู่ นี่ละตัวต่อไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะขันแจกแจกอยู่นี่ ขันอยู่ป่าบักนัดเนาะ เดี๋ยวมีไก่แม่ลูกอ่อนมาเดี๋ยวลุงพรสิ ถ่ายสิเบิ่งเนาะเป็นลูกไก่ต่อ นี่มาแล้ว ลูกเจ็ดแปดตัวเนาะ เดี๋ยวสิซูมสู่เบิ่งบ่เห็นคักปานใดแล้วเนาะอยู่ไกล นี่เนาะลูกไก่ต่อเนาะพี่น้อง มีอยู่สามสี่แม่ตอนนี้ แต่ว่าเข้าใกล้บ่ได้ว่าสิเข้าถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งใกล้ๆก็ เข้าบ่ได้เนาะ นี่ตัวที่สี่เนาะ ขันอยู่ป่าบักนัดนี่ล่ะ เดี๋ยวลุงพรสิพาไปเบิ่งตัวต่อๆไปเนาะ ถ้าไก่กำลังง่อยขันอยู่ตอนนี้ ขันอยู่ไสลุงพรสิพยายามไปเข้าไปถ่ายเนาะสิถ่ายได้บ่ได้จักโตก็ ถ่ายเท่านั้นล่ะเนาะ อยู่นี่มีอยู่สองตัวแต่ว่าขันตัวเดียวเนาะ ตัวนี้บ่กล้าขันเนาะคันขันก็ย้านตัวนี้ ตัวนี้โดดโค่นลงมาแล้วเนาะว่าหันขันอยู่ในในดอนง่อยอยู่เชี่ยขันเนาะ หากินอยู่ผู้เดียวเพิ่นนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซุมอยู่กองฟางเนาะ นี่หมู่หนึ่ง อ่ากำลังหากินอยู่นำกล่องเฟืองเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิขันสู่ฟังเนาะ นั่น นั่นตัวหนึ่งขันอยู่ทางหลังเดี๋ยวสิอวยกล้องไปให้เบิ่ง ขันเสียงบ่คือหมู่ดอกเพิ่นน่ะแปลกๆ อืมขันแปลกๆเพิ่นน่ะ ตัวนี้บ่แค่ปานใดเข้าใกล้ได้แน่อยู่ นะแต่ว่าใกล้อีหลีก็บ่ได้ดอก มีไก่ตอกอยู่ห้าตัวเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะครับฝาก ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่วยลุงพรนำแน่นะครับผม ประการสำคัญก็ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแน่เนาะอย่าฟ้าวกดข้ามเนาะครับผม เพราะว่าการเบิ่งโฆษณานี่ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับลุงพรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ